อืมตอนนี้ก็ เราก็อยู่ที่นี่มานานแล้วนี่เมื่อไหร่ที่นี่จะปกติสักที ละลองขึ้นไปด้านบนดิ จะเป็นยังไง โอ้กลับมาเป็นปกติสักที พื้นหญ้าเมื่อตอนนั้นเป็นสีดำอยู่ตอนนี้กลับมาเป็นสีเขียวแล้ววู้ฮู้ กว่าจะกลับมา
อ้าวเสร็จกันแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ตั้งนานแล้วคุณเพิ่งออกมาเอง
ไม่ว่าภูเขาลูกนั้นเนี่ยถ่านเต็มไปหมดเลย
อ๋องั้นเหรอ
ไอ้แคปมึงแต่งตัวเป็นอัศวินเหรอ
อัศวิน นักบินอวกาศ
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาเป็นอัศวินกันฮะไอ้เคจะเป็นอัศวินคนรู้ไหมว่าตอนเนี้ย โลกเนี่ยได้ทำการประกาศชื่อใหม่ว่าโดเลียสอย่างเป็นทางการ
คุณก็เป็นหัวหน้าของอัศวินใช่ไหม
ใช่แล้ว Nammon รู้สึกแปลกๆรู้สึกแผ่นดินมันสั่นไหวอีกแล้วรู้สึกอ่าความสั่นไหวมันต้นกำเนิดมาอยู่ที่ตรงภูเขาด้านหลังของชาลี ตอนนี้เราต้องรีบไปหาที่ซ่อนเร็วผมไม่รู้ว่าจะภูเขาไฟหรือเปล่า ทุกคนรีบเก็บแร่แล้วก็รีบอพยพไปที่อื่น ภูเขาไฟระเบิดโอ้ลาวามันไหลออกมาแล้วรีบหนีแล้วตอนนี้ลาวามันไหลออกมาแล้วรีบแล้ว
มีจะทำอะไรอ่ะ
อย่างนี้ไง
อย่างนี้เหรอ
ได้แล้ว แล้วก็พูดพร้อมกันนะ
เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย
ก็เคียวกับค้อนไงไอเกี่ยวข้าว
ชาลีจะพูดด้วย
จะชูพูดด้วยเหมือนกัน
เอาละนะสามสองหนึ่ง
มันโคตรเลยเฮ้ยไม่พูดละ
โ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ละอันนี้มันอันนี้มันมั่วละอันนี้มันมั่วละตอนนี้ขอเรื่องด่วนก่อน ตอนเนี้ยภูเขาไฟมันกำลังปะทุอยู่คุณมาเล่นอะไรพิเรนอย่างนี้ได้เลยเหรอ
อยากเล่นเฉยๆนะ
โอ้ยพื้นสั่นพื้นสั่นพื้นสั่นโอ้ย โอ้ยตัวเรากระเด็นเลยว่ะ มันมีอะไรมากระทบอยู่แถวๆตรงนั้นน่ะ พวกเราลองออกไปดูดิ มันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยโคตรเละเลยว่ะ โอ้โห ตรงนั้นมันคือลาวาใช่ไหมเนี่ยไอ้ดำๆนั่นน่ะ
ใช่แล้วชาลี
แล้วก็มีรอยเลื่อนด้วย
รอยเลื่อนนี้มันผ่ากลางภูเขาจะทำให้ภูเขาทำให้เกิดภูเขาไฟระเบิด โอ้โห อย่างนี้นี่เองคือต้นตอฮะ อันเนี้ยลาวาที่มันไหลลงมาจากภูเขาที่มันเกิดภูเขาไฟเนี่ย ตอนเนี้ยมันเย็นตัวลงแล้ว ก็ยังโชคดีอยู่ที่โดมเราไม่ได้รับความเสียหาย
แต่แต่ไอ้ก้อนดำๆนี่มันคืออะไรกัน
ก็คือก้อนแมกมาภูเขาไฟที่มันปะทุออกมาจากภูเขาไฟไง คือเอาที่จริงก็คือคิดง่ายนะก็คือเหมือนใน Natural Disaster อะโอ้เหมือนตรงที่พักมันเสียหายด้วยฮะ ตรงที่พักตรงนั้นมันก็มีก้อนแมกมาติดอยู่เราทุกคนช่วยกันเก็บของเก็บซากเศษซากที่มัน พังเอ๊ะทุกคนทราบ
ภาพไปที่ยานของจูเนียร์
ไง ที่อยู่ของบอสตันรีบไปกันแล้ว
มันก็ปกตินะนี่หว่า
เพราะว่าลองเข้าไปด้านในดิ อาจจะมีบอสตันอยู่โอ้ไม่นะ ฉันเผลอเหยียบกับระเบิดไม่ว่ากับระเบิดเนี่ย มันล้างโลกได้ทั้งใบเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ เร็ว
โอ้ยตอนนี้เราก็ มาตั้ง หลายนาทีแล้วยังไม่สามารถยกไอ้แมกมาได้เลย เพราะว่าแมกมามันหนักมากโอ้ยแมกมาหนักมาก เฮ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ด้วย
ทำอะไรได้นั่นมันจรวดอะไรอ่ะ
ทุกคนรีบหลบแล้ว รีบหลบ รีบลงตรงจุดที่จรวดมันจะลง ทุกคนไอ้บอสตันมาแล้ว รีบตะลุมบอลเข้าบอสตันเร็วเฮ้ยแกได้จริงใช่ไหม เข้ามานี่ ไอ้บอสตันแกกล้าพูดอย่างนี้ใช่เหรอเฮ้ยแกโดน ละครั้งนี้เราจะมาประกาศศึกกับบอสตันกันนะฮะสี่ลุมหนึ่งเราจะชนะไหม คนด้านหลังเป็นหน่วยทัพเสริม ตัดเตะเอ้ยอุ้ยมันเตะแรงมากแรงมันเยอะคนด้านหลังช่วยตะลุมบอลเข้า
ได้เลย ทางเดินเข้ามา
ทุกคนช่วยกับลุม จริง
นี่นี่แน่นี่แน่อืออือต้องเตะเตะเตะเลยอือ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 ไม่ให้ลุก อย่าลุกนะ อย่าลุกนะตบหัวเลยอือเดียวตบตบอืออือ
ยอมแพ้แล้วจะไม่สู้แล้วไอ้พวกนี้ ต้นขอยอมแพ้ฮะเราไม่สามารถเอาลุมได้เคปก็แข็งแกร่งชาลีก็ต่อยแรงฉันขอโทษที่บอสตันหนี Nammon เมื่อตอนหลายเดือนที่แล้วโอเคให้อภัยก็ได้